ทุกคนครับนี่คือวัดศรีชุมวัดพม่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับทุกคนเราถ่ายจากมุมข้างบนวิหารทุกคน สวยไหม นี่ครับทุกคน สวยมาก ใช่ไหมครับ พระอุปคุต นี่คือพระอุปคุตด้านใน ปางเชิดหน้าทุกคน ถ้าเกิดใครไปเชียงใหม่ก็จะเจอวัดอุปคุตตรงเชิงสะพาน นวรัตน์นะครับทุกคนนี่คือภาพอดีตในลำปางนะครับ ลำปางในอดีตนะครับ อืม นี่ห้าแยกในปี สองพันห้าร้อยห้า ห้าแยกลำปางมีที่จังหวัดอะไรบ้างที่มีห้าแยกหอนาฬิกา มีแต่สามแยกสี่แยกใช่ไหมอันนี้เป็นน้ำพุที่สถานีรถไฟทุกคนตอนนี้เป็นมังกรเป็นแยกมังกรทองทุกคน นี่รถม้าในอดีตทุกคนจ้ะ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับทุกคน คือวัดศรีชุมเนี่ยสร้างโดยคหบดีชาวพม่า นะครับเขาก็มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาทำมาหากินที่นี่แล้วก็ร่ำรวยฮะก็เลยตอบแทนคุณแผ่นดินนะฮะก็เลยสร้างวัด จากการที่ตัวเองมีฐานะดีขึ้นมาทุกคน นี่หาหน้าวัด ที่เราเคยบอกว่าข้าวหมกไก่อร่อยจำได้ไหมฮะก่อนแหละอันนี้ก็อร่อยนะ อ่าแต่เราจะไป โดนัทญี่ปุ่นข้างหน้าทุกคนเดี๋ยวจะพามาสำรวจบรรยากาศ เพราะอร่อยมากนะฮะ ดรีมโดดรีมโดนัทญี่ปุ่นดรีมโด นะฮะใช้นมญี่ปุ่นแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าวัตถุดิบที่มีคุณภาพอาหารนุ่มอร่อยฮะ นะครับอยู่ข้างหน้านี่เองนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศจะมีรูปโดนัท ห้อยอยู่ข้างหน้าร้าน นี่เจอแล้วทุกคน Dreams Do โดนัทญี่ปุ่น นี่ฮะ นี่ฮะบรรยากาศนะฮะ เข้ามาแล้วหอมเลยหอมนมนี่ฮะ บรรยากาศทุกคน Dream Do นะฮะเยื้องๆกับวัดศรีชุม เปิดทุกวันนะครับทุกคนจ๋า นี่ นะฮะยินดีต้อนรับ สู่ความอร่อยอร่อย